สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ MamLada Channel นะคะ วันนี้แหม่มลดาเข้าครัวนะคะทำเกี๊ยวกุ้งหมูสับ ก่อนชมคลิปต่อไปนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งข้างๆด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้แหม่มลดาด้วยค่ะ ส่วนผสมของไส้เกี๊ยวนะคะ มีหมูสับ มีกุ้ง มีแห้วนะคะ แล้วก็หมักกับสามเกลอ สามเกลอนี่ก็คือกระเทียม พริกไทย แล้วก็รากผักชีค่ะ แล้วก็ปรุงรสด้วยน้ำปลาและน้ำตาลนิดหน่อย หมักเอาไว้สักครึ่งชั่วโมงนะคะ แหม่มลดาใช้แป้งเกี๊ยวสำเร็จรูปค่ะ เกี๊ยวทำจากแป้งที่มีส่วนผสมของแป้งสาลี ไข่ น้ำ เกลือ นวดให้เข้ากันนะคะ แล้วก็ตัดเป็นแผ่นสี่เหลี่ยม แล้วก็นำไส้ที่เราเตรียมเอาไว้มาใส่ตรงกลาง แล้วก็ห่อให้เป็นรูปร่างตามที่เราต้องการ ไส้ที่นิยมทำกันก็คือหมูบดและกุ้งบดนะคะ เกี๊ยวหรือวันทัน ภาษาจีนกวางตุ้งเรียกวันทัน เป็นอาหารว่างแบบหนึ่งของจีนค่ะ ทำให้สุกโดยการนึ่งหรือกินกับน้ำซุปแบบก๋วยเตี๋ยว เรียกว่าเกี๊ยวน้ำ เกี๊ยวถือเป็นอาหารมงคลของชาวจีนในช่วงเทศกาลตรุษจีน หรือเทศกาลสำคัญสำคัญของจีน คนจีนทางเหนือจะนิยมทำเกี๊ยวเพื่อรับประทานกันในครอบครัว มีเรื่องเล่าที่เกี่ยวกับต้นกำเนิดของการทำเกี๊ยว หรือเจียวจื่อว่า แพทย์ชาวจีนชื่อจางจงจิง เป็นชาวเมืองหนานหยาง มณฑลเหอหนาน เขาเป็นปรมาจารย์ทางการแพทย์ที่มีความสามารถในการรักษาการเจ็บป่วยได้ทุกชนิด หมอใจบุญคนนี้ได้ช่วยชีวิตชาวบ้านที่ยากจน อดอยาก และต้องทนหนาวเพราะไม่มีเสื้อผ้าสวมใส่ ป่วยไข้ ใบหูเปื่อย เพราะถูกความหนาวเย็นกัดในช่วงฤดูหนาว หมอใจดีได้คิดค้นสูตรยาโดยนำเนื้อสัตว์ผสมกับสมุนไพร พริกไทย ซึ่งช่วยเพิ่มความร้อนให้ร่างกาย แล้วนำไปห่อแป้ง จีบให้เป็นรูปคล้ายใบหู เสร็จแล้วนำไปนึ่ง จากนั้นเขาก็ต้มซุปไว้ กินคู่กับยาที่ทำไว้ นำไปแจกจ่ายให้ชาวบ้านโดยไม่คิดเงิน